อะไรนะครับผมก่อนนิดหน่อยนะครับผม
ไม่อ่า
จริง ๆ คือก็อยากมีคนมานั่งพากย์คู่เหมือนกันนะ เพราะว่า
ใช่ไหม
อยากเตรียมมุกหนึ่งมา
คือ
เตรียมมุกมาเดี๋ยวพี่
อ่ะเดี๋ยวกูนั่งเองเดี๋ยวกูนั่ง
เอาได้เลยครับได้เลย
เอ อมึงให้ทันนะมึงให้ทันนะอย่าผิดหวังนะพี่บาสนะอุ้ย
ได้เลย โอ้ยไม่มุกจะใช่
เมื่อกี้แอบเบาแอร์นิดนึงเริ่มเย็นแสดงว่านี่แดดไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีแดดแล้ว
ใช่ใช่ สามสิบเก้านะเดี๋ยวถ้าพร้อมเนี่ยมาเลยนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ
เฮ้ย
น้องอะไรเดี๋ยวดูหน่อย
น้องโมจิครับ
โมจิ
น้องโมจินะฮะน้องโมจิเนี่ย เป็นนักศึกษานะ ความสามารถพิเศษบอกว่าคิดว่า
ครับ
คิดว่าไม่มี
ไม่มี ครับ
คิดว่าไม่มี เข้าสู่คนที่สามสิบห้านะครับสำหรับน้องโมจิ หมายเลข ที ซี สามสิบเก้า
ชอบเกมแนว fighting
อืมโมจินะมึงใจเย็นใจเย็นนะเป็นผู้ชายนะ
ไอ้ห่าพิมพ์กันผ่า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 น
แม่
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
จ้าเอ๋สวัสดีครับ
ับจ๊ะเอ
สวัสดีค
๋
จ้าเอ๋สวัสดีครับ
รับ เอ้ยอะไร
ฮันได้ได้มาแล้ว
เออ
โอ้โหตกใจเลย
เริ่มมีสะดุ้งนิดนึง
เออ
ใส่แว่นนิดนึงใส่หูฟังก่อนฮะน้องชาย
แหมมึงเห็นชื่อโมจิช่องแชทแม่งบอกผ่าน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 
เออ
เขาเขานึกว่าโมจิเป็นเป็นผู้หญิง
นึกว่าเป็นโมจิเป็นผู้หญิง
แล้วก็เป็นผู้หญิง
เออ
เอาไมค์ลงมาก่อนนะ
จอเป็นอย่างนี้เนี่ย ครับผม
อะไร
ตามสบายได้เลยนะจะนั่งจะยืนแล้วก็ขยับเก้าอี้ได้หมดเลย
โม โม
ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
โมโมจิที่ผมถามคุณเป็น
ฮะ
เออ
ทองแดงหรือคุณพูดไม่ชัดหรืออะไรนี่
อ๋อพูดได้ครับผมนี่
คุณเป็นคนใต้นะ
คนคนอีสานครับ
เอ้า
ทุย
อ้าว
แล้วมึงมาทองแดงนี่
รถติด
ได้เบิร์ดครับเบาได้เบิร์ดแหละ
ได้ได้เบิร์ดบอ
ไม่ก็คุณเปิดไปไง
อ่
อ่า
อ่าเขาก็ต้องตามน้ำอ่าไหวพริบดี
า อ๋อ ครับไปพี่เบียร์
อาจารย์เอ๋
อาจารย์อะไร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 
กูว่าเราไป The Comedian เถอะ มึงอย่ามาทำ The caster เลย เดี๋ยวซีซั่นหน้ากูไปทำตลกดีกว่านะ
อายุยี่สิบเอ็ดปี
ครับผม
ไม่คิดว่าไม่มีความสามารถพิเศษทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะ
เป็นคนพูดมากครับนับเป็นความสามารถพิเศษได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ผมเลยไม่เขียนไปดีกว่า
เป็นคนพูดมาก
ครับผม
คนผมผมคันน้องเข้ามาเนี่ยด้วยคำว่าทองแดงเลยนะ
อาจจะเขาเป็นคนอีสาน
สำเนียง
ไม่อันนี้คือทองแดงติดอีสาน
ทองแดงอีสานเป็น
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
อีสานภาคใต้อีสานตอนใต้อย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่จะเป็นจะเป็นสำเนียงนี้
อีสานตัวใต้
เพราะว่าเพราะว่าผมเคยดูยูทูบเบอร์อีสานเยอะบ่อยด้วยเพราะดูดู
อืม
อ๋อ
ดูซอยจุเยอะ
โอ้ซอยจูครับโอ้ยแสบๆเลย
ใช่ นั่นน่ะก็
เออ
สบเข้าไป
โอ้โอ้ยจั่วเก่าจั่วเก่านะครับผมเนี่ย
คือเป็นคนจังหวัดอะไรฮะหมายถึงว่า
เออ
อุดรครับผม
อันนี้อันนี้พี่พี่ถามแบบซีเรียสนิดนึงนะมี
อุดร
ได้ครับ
ใครบอกเคยมึงมีใครคนบอกมึงมึงเป็นคนกุนตีน
โอ้เยอะเลยแหละครับ
เยอะเลยนะโอเค
เยอะเลย
เยอะเลย
คือที่มันบอกว่าที่มันรอดมาได้ตอนอายุยี่สิบเอ็ดก็ถือว่าบุญแล้ว
นั้นนั้น
ทุกวันนี้กลับไปเพื่อนผมยังบอกเลยว่าเอ้ยมึงไม่น่ารอดมาได้นะอย่างนี้มีเยอะเลยครับผม
อ่า
ดีฮะดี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 
โอเค
มหาลัยรังสิตเรียนคณะอะไรครับ
เออ
เออ
อ่าคณะนะครับผมอ่าวิทยาลัยนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยีครับผมสาขาเกมและอีสปอร์ตครับ
โอ้
เว้ย
ยเรียนอะไรวะเขียน
ตรงสาย
กง
โค้ดเหรอหรืออะไรอ่ะ
กงรุ่นเหรอ
อ่าของผมจะเป็น production ครับผมแบบ
ฮะ Production เกี่ยวกับ e-sport เงี้ยเหรอถ่ายทอดสดเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผมแบบจัดคงจัดแข่งอะไรอย่างงี้ครับผมหลังบงหลังบ้านภาคนี้ค้รับผม
โอ เออมึงยังไงก็คนใต้นะเอาที่กูฟังอ่ะ
มา นี่มามาใต้อย่างเดียวเลย
ดู
เออ
ดูโอ พี แซด ที วี เยอะครับ
อ๋อ
ติดมา
พี่บูมเหรอ
พี่บูมครับพี่บูม
พี่บูมเดี๋ยวนี้ผอมอะ
เอาพร้อมแล้วครับผม
เออ
อ่าแล้วข้อมูลในเกมเป็นไง
นะครับผม ก็พอได้
เต็มสิบเต็มสิบให้หน่อย
เต็มสิบนะครับผมเอาเอาแปดครับผมประมาณนั้นนะ
เฮ้ยก็ได้อยู่นะเห็นวงเล็บว่ายูนินี่คือยังไง
เอ้ยก็ไม่ธรรมดา
Unilever
ไม่ใช่มั้ง
University
ยูนิ
มึงจะมาขายของ
University
เหมือนเหมือนน้องน้อง
อะไร University มาจากโควต้า
ปัก
University
อ๋อเป็นมาจาก
อ่ามา
มหา
University เรามี
จาก
ลัย
โควต้ามหาลัย
ชมรมชมรม e-sport อ่า
โอ้อันนี้เป็นข้อมูลของทางฝั่งพี่ครับ
ครับผม
ครับ
อาจารย์เอ๋
ไอ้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 
โอเคยังอยู่
พอแล้ว
ผมเช็คน้องว่ายังอยู่ไหม
มามามา valorant นะเดี๋ยวให้เลือกกัน
ครับผม ครับได้ครับ
เนี่ยกูว่ามึงเกิดมึงมีเอกลักษณ์
พี่ขอ พี่ขอโทษแทนเพื่อนพี่ด้วยเพิ่งเพิ่งโดนเส้น
เพิ่งโดนเส้น
เพิ่งโดนเส้น
พี่ชอบ A หรือ บี ซี ครับเลือกได้เลย
กูชอบบีแต่ไม่ชอบมึง
เอ้า
ตอนเนี้ย ล้อเล่นล้อเล่น
ยอยอยอลองเลือกเลยลองเลือกเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เออเลย
ผมเลือกให้พี่ให้พี่เลือกให้นะ
เอาเลือกให้ครับ
เอา B แล้วกัน B bus
เอา B ได้ครับผม
ได้ครับมา
จัดไปพี่น้อง
มึงยังไงก็ใต้
มันยังไงมันก็ต้องแดง
ยังไงมึงก็ไม่ไม่เอาไง
มึงมึงอีสานยังไงวะเนี่ย
ยังไงมึงก็ต่ำกว่าสุราษฎร์แน่นอน
เดี๋ยวรอทีมงานแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแรนดอมนะครับ
ไอ้ก็ว่าพี่น้องเมื่อกี้นี่
มีมีเนาะใช่เลย
ใจเลยนะ
ใช่เลย
พี่โน้ตเลย
เออ บีสาม
บีสาม
เอ
บีสาม
บีสาม
อ
เดี๋ยวอย่างนี้นะน้องโมจิทีมงานจะขึ้นภาพนิ่งให้แล้วน้องโมจิเก็บรายละเอียดนะครับ
ครับ ครับผม
ดูให้พร้อมดูให้ครบนะ
ครับผมจะพยายามครับ
แล้วพร้อมเมื่อไหร่ค่อยบอกพวกพี่นะฮะ
ได้ครับผม
อืม
อือหือ
แค่อือกูก็ขำแล้วเนี่ยตอนนี้
อือหือ ครับผม
อ่า
โอเคพร้อมแล้วนะ
พร้อมนะ ไปเพลย์คลิปวิดีโอ
ครับผม อาจารย์ ทุกคนนะครับผมและวันนี้นะครับผมเป็นการเจอกันระหว่างทีม เอฟ ดับเบิลยู อี Sport ครับผมกับ Made in Thailand นะครับผมแม่ จังหวะนี้นะครับผมรักใครเชียร์ใครคอมเมนต์มาได้นะครับผมหรือว่ารักนักพากย์ก็คอมเมนต์เยอะๆครับผมอย่าลืมไปติดตามช่อง JOJIYA ทีวีกันด้วยนะครับผมพี่น้องนะครับผมโอ้นี่ เรื่องนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับผมมารายการนี้อย่างน้อยก็ได้คลิปไปแล้วล่ะเว้ย นะครับผมจังหวะนี้ก็มีเชมเบอร์นะครับผม เอฟ ดับเบิลยู นะครับผมอ่าตีราโปงนะครับผมจีดบอยนะครับผมเล่นเป็นไฟเอนะครับผมเอาละค่อยๆย่องมานะครับผมจังหวะนี้ ค่อยๆย่องเบามานะครับผมไม่มีใครรู้นะครับผมว่ามีเชมเบอร์อยู่ตรงนี้นะครับผมเอาวางไว้ก่อนเล็งไว้ มีใครมาไหมเล่นเงียบๆชิวๆไปตานี้ ขออยู่เงียบๆนะจ๊ะ เอ้ยอภิญญาดูให้ด้วยนะโอเคเพื่อนดูได้ โอเคครับผมวันนาไฟบอกค่อยๆบินไปหน่อยนะจ๊ะ ค่อยๆตามกันไป ตามกันไปเหมือนจะไป site A หรือเปล่า หรือยังไงเงียบมากครับตอนนี้ไม่มีเสียงเลยนะครับผมแต่จังหวะนี้ครับผม มาเจส โอ้โหไปแล้วครับผมแล้วก็ไฮเกียววิ่งเข้าไปซัดกันจังหวะนี้โอ้โห double kill ไปเรียบร้อยสำหรับ Made in Thailand นะครับผมโอ้โหมาเจสนอนไปที่หนึ่งนะครับผมนอนไปก่อนเลยยังไงต่อแล้วแบบเอ้ยเพื่อนเข้ามาเร็วช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ไหวแล้วเพื่อนจังหวะนี้ทาง เอ ดับเบิลยู Sport เสียเปรียบเรื่องกำลังคนนะครับผมมีแค่สามคนนะครับผมโอ้ยยิงยิงสุ่มไปยิงสุ่มไป เฮ้ยมันวางกำแพงมาอย่างนี้นะครับผมแต่ตอนนี้วางแล้วนะครับผมโอ้โหเข้ามา retake ค่อนข้างที่จะยากแล้วนะครับผมใน site A อย่างนี้นะครับผม ยังไงต่อนะครับผมโอ้โหแต่ว่าจิตบอยนะครับผมยิงหัวบันไฟต้องการจะบินบินไปไหนล่ะครับเอา double kill ไปดิเอ้ยยังไงล่ะครับผมจังหวะนี้สามสามเท่ากันแล้วนะครับผมพี่มองนะครับผมจังหวะนี้ยิงค่อยๆยิงไปด้วยเฟนซี่ระยะนี้ตายค่อนข้างยากแต่ว่าจังหวะนี้อุ้มตัวแฟดมาแต่คาบกระดุมกระดุมคาบไปก่อนนะครับผมจิตบอย triple kill ไปแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงต่ออู้สูสีมากครับสองสองแต่เวลาระเบิดมันโดนอยู่แล้วเข้าหัวเทียดกันไปเทียดกันมาเหลือหนึ่งหนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องยังไงครับ ยังไงครับ พอดีกระสุนไม่มีลูกตาพูดจาระวังหน่อยนะครับผมออกมาจากจากยิบบอยนะครับผมโอ้เก็บเอไปที่เรียบร้อยแล้วอู้หู อาจารย์เอนะครับเนี่ย โอ้โหเรียกว่าว่าเอาไปก่อนหนึ่งราวแล้วครับผมแล้วก็เอาแค่นั้นแหละ
คือว่าไอ้นี่มัน
อันนี้กระสุนเลยนะอันนี้กระสุนเลยนะ
มันได้เข้าร่วม
กระสุนไม่มีตา
กระสุนไม่มีตา
พูดจา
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 ระวังหน่อย
ให้ระวังหน่อย
พูดจาระวังหน่อย
ครับผม
ว่าตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานอยู่ตลอด ไอ้นี่มาสร้างตำนานไปแล้ว
อันนี้ อันนี้กูบอกตรงนะมึงสามารถทำ The Caster เป็นเดี่ยวของมึงได้อะเมื่อกี้
เออเออกำลังจะบอกเลยว่าคนเดียวเอาอยู่นะ
คนเดียวอยู่ครับคนเดียวอยู่
คนเดียวเอาอยู่จากที่พี่แว่นพากมาเนี่ย ถ้าการการการที่จะพากคนเดียวเนี่ย monotone นี่ยาก
อืม
ยาก
เสียง soft เสียง smooth ยาก
ครับผม
ต้องอย่างนี้ ไม่ก็เปิดเพลงสนุกสนุกไป
อืม
ครับผม
ให้คนคนผู้ชมได้มีอารมณ์ร่วมมีส่วนร่วมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
นะฮะถือว่าทำได้ดีนะเพราะว่าถ้ามาแนวเนี้ยจะโดนเส้นพี่แว่นขนาดไม่โดนเส้นกูนะไอ้พวกนี้นี่ขำกลางเลยถือว่าโอเคนะ
ครับ
มุกเมิกอะไรเนี้ยมันมันออกจะเยอะแต่แต่ผมเยอะแบบอารมณ์แบบเฮ้ยมึงลองมาอีกดิมา
ครับผม
อ่า
อยากฟังอ่ะอยากฟังอ่ะ
คือ คือผมใช้คำว่ามันมีคลาสแล้วกัน
อ่า
มันมีคลาสของมุกอยู่อะ
อืม
หรือเปล่าว่ามันเป็นคลาสที่พอฟังปุ๊บมันไม่รู้สึกว่ามันเลอะ ฟังปุ๊บแล้วมันฮา
อือฮึ
อืม
มันฮาแล้วมันมีความสุขแล้วคล้อยตามเคยได้ยินคำนี้ป่ะ อภัยได้
อืม
หยุด
ไอสิ่งที่ผิดพลาดอะ
ละปล่อยไปปล่อยไปได้
อภัยได้เพราะเรามีความสุข
อ่า
เรามีการความสุขในความรับชมแล้วผมเลือกคนน้องคนนี้มาเพราะว่าด้วยสำเนียงของเขานะ
อ่า
ซึ่งกูคิดว่าเป็นคนใต้ ตกลงคือมึงตกรอบเพราะมึงคนอีสาน
คนอีสานครับนี่
ครับผม
ใต้ชัดชัด
มึงใต้มึงไปเดินนครศรีคนกอดคอมึงพี่น้องครับพี่น้องครับแน่นอนมึงพูดเงี้ย
เอาพี่ โอ้พี่บูมได้วัฒนธรรมมาจากพี่บูมเยอะนี่อย่างนี้ครับผมครับผม
เออครับผม มึงกวนตีนนะครับผม
ไอ้พูดให้พูดธรรมดาก็ได้นะครับผมเรื่องนี้เอาโอเคครับ
เอาครับเออเดี๋ยวพูดธรรมดาพูดธรรมดาเนี่ย
อ่าสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง
มึงก็ตายอยู่ดี
เอ้า
ครับผม
แล้วงั้นก็คงจะเป็นสันดานผมแหละทั้งนั้น <laughs> คงอย่างนั้นนะครับผม
ผมผมอยากให้ผมอยากให้โมจิมันต่อยอดจริงจัง
เออ
ผมอยากเห็นนะ
เอาเอาชะงักเลยทีนี้
ไม่ใช่ผมอยากเห็นมันต่อยอดจริงจังคือแบบ แบบ
ได้มีเวที
ได้มีเวทีอะ
อืม
แล้วก็หมายจริงจังของผมคือมีจริงจังบ้างอะ
เอาได้ครับ
หมายถึงมีตลกด้วยแล้วมีจริงจังบ้างเพราะมันมีเอกลักษณ์นะ
อืม เออมันมีเอกลักษณ์น่าจดจำ
เออมันมีเอกลักษณ์คือคือถ้าเป็นรายการแข่งขันแบบเนี้ยที่เป็น The Caster ที่เราทำอ่ะก็ตอบได้ว่ามีความสุขมากๆเลย
ครับ
ครับผม
แต่ถ้าแบบเนี้ยมันไปอยู่ในการพากย์จริงๆอ่ะ มันก็ต้องมีสาระด้วยไง
เออ
มันมันจะมีผู้ชม บางส่วน
สองเออบางกลุ่ม
บางกลุ่ม จะชอบจริงจัง
อืม
เอาครับผม
อ่า
อ่า บางกลุ่มก็จะชอบแบบ entertain
อ่
ครับ
ซึ่งเราหาจุดจุดแบบตรงกลางอ่ะ
า ตรงกลางอ่ะ อ่
เออ
ต้องหาจุดตรงกลาง
า
ครับผม
ไม่ใช่ว่าตรงนี้ไม่ดีนะไอ้เหี้ยโคตรชอบเลยพี่
คนชอบเลย
อืม
โคตรชอบเลย
ใช
ครับผ่ม
แต่ถ้า ท้ายสุดจะต้องดูที่ทัวร์นาเมนต์แหละถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์แบบอ่ะรายเดือน
อืม
monthly มันไม่ได้ทางการมากก็ใส่เต็มที่เลย
ครับ
ครับ
อืม
นะแต่พอทางการปุ๊บจะต้องแบบมันต้องเรียบร้อยต้องอะไรนิดหน่อยอาจจะต้องมีมี balance ของมันมีจุดตรง
อ่า
ใช่
ครับผม
กลางอยู่
อันนี้ผมแอบคิดอีกเรื่องนะ
ครับ
ใครพากคู่มันอะ
ก็ต้องก็ต้องทันเขาอะถ้าถ้าถ้าจะพากคู่เขาอะ
เมื่อกี้กูช็อกเลยนะกูว่ามึงเป็นถ้าเป็นมึงมึงขำอยู่เมื่อกี้
กูเป็นรั่วลงไง
มึงรั่วซะ
ไอ้กระสุนไม่มีตาเลย
แล้ว นึกนึกภาพน้องน้องน้องผู้หญิงเมื่อกี้ที่เสียงเหมือนแบบชาสัมพันธ์อะ
เออ
เออแล้วอยู่กับอย่างเงี้ยอ่าเออมันมันจะ
แบบ
balance กันแบบ smooth
ไม่ได้
<laughs> เออเออ
มันจะคนละโลก
อ่าพี่โมจิคะอ่าพี่โมจิภาพเหี้ยอะไรเนี่ย
ใช่หนู
เสียงนุ่ม
เออ
เออประมาณอย่างนั้น
ๆขอโทษนะครับขอโทษนะแซว
โอ้ไม่เป็นไรครับ
เออ
เล่น
แซวได้ชิวๆ
อ้าว
คือใช้คำว่ามีสไตล์
เอาเลย
มีซ้าย
แล้วก็ มีความกึ่งทางการได้อย่างยอดเยี่ยม
ครับ
คืออย่างเงี้ยจะให้ไปนั่งพากย์ วี ซี ที หรือไปนั่งพากย์รายการ Official เลยคงไม่ได้อันนี้ก็เรียนตามตรงแต่ว่าถ้าจะทำช่องตัวเอง
อืมอืม ไม่นะเขาติดต่อมาแล้วว่าได้นะคืนนี้แข่งไปได้เลย
อ๋อโอเคขอโทษด้วย
โอ้ย
ออกไปเลย
ครับ
<laughs> ไปเลย
วี ซี ที login
ครับยัง
นั่นแหละแต่หมายถึงว่าแบบถ้าจังหวะที่ต้องทำคอนเทนต์ต้อง watch party
โอ้โห
หรือแม้กระทั่งการพากย์ช่องตัวเองผมว่ามันจะมีกลุ่มคนที่ติดตามและรักคุณเป็นอย่างมาก
เออ
ครับผม
ตรงนี้แต่ถ้าวันหนึ่งคุณ balance มันได้แล้วคุณหาเอกลักษณ์ของตัวเองได้ขนาดนี้แล้ว balance มันได้ลงตัวคือคุณไปได้ไกล
เออ เอกใช้คำว่าเอกลักษณ์เลย
เออคุณไปได้ไกลคุณไปได้
เออเป็นเอกลักษณ์
ซึ่งไม่ไม่ไม่ใช่ใครที่จะสร้างได้แล้วกันผมใช้คำนี้
ไกล ใช่ครับ
ผมไม่นึกว่าคุณจะเปิดคลิปมาด้วยอาจารย์เอ๋นะ
เออ
โอ้
ปกติจะเปิดอย่างนี้ป่ะหรือว่าคิดตอนนั้นเลย
นี่คือ
ก็คิดมาครับผมแต่ว่าตอนในช่องก็มีบางครั้งที่เปิดอย่างนี้ครับ
อ่า โอเค
เออ
เดี๋ยวผมว่าผมจะเอาไอ้จ๊ะเอ๋นี่ไปพากย์
โอเคโอเค
วี ซี ที รอบชิง
โอ้ดีเลย
กูอยู่ไม่รอดละกูอยู่ไม่รอดแล้ว
อาจจะเอ๋
ช่องแชทหามเลย
หามกูออกเลย
รถทัวร์มาลง
เดี๋ยวกูลองดูเดี๋ยวกูลองดูเอามุกมาวี
โอ้
ซี ที นะอ๋อท่านผู้ชมครับอาจารย์เอ๋
เอ้
รอบชิงชนะเลิศฮะท่านผู้
ย
เออ
ได้ขำผมหนึ่งคนละ
ชม
ตีสามอาจารย์เอ๋
อะไร
ยังอยู่หรือเปล่า
กูว่า กูว่าวันนั้นไม่น่าอยู่รอด
โอ้ย ฮาครับอย่างนี้ฮาเลย
เฮ้ยอยากให้ลองแบบลองดูคือ
อยากให้มีโอกาสแล้วกัน
เออมีโอกาสมีโอกาสนะโอเคครับสนุกมากๆสนุกมากๆเฮ้ย
ครับผม เอาแต่ว่าจริงๆอ่ะผมขอพูดอะไรนะครับผมก่อน
ไม่
อ่าครับ
นิดหน่อยนะครับผม
อ่า
จริงๆคือก็อยากมีคนมานั่งพากย์คู่เหมือนกันนะเพราะว่า
ใช่ไหม
อยากเตรียมมุกหนึ่งมา
คือ
เตรียมมุกมาเดี๋ยวพี่
อ่ะเดี๋ยวกูนั่งเอง
เอาได้เลยครับได้ได้เลย
เอ อมึงให้ทันนะมึงให้ทันนะอย่าผิดหวังนะพี่บาสนะ
ได้เลย โอ้ยไม่มุกใช่ใช่ เอ่อต้องขอกล่าว สวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะครับผมว่า
ครับ
ตอนนี้นะครับผมมีกรรมการทั้งสามท่านนะครับผมพี่บาสพี่บูนะครับผมแล้วก็พี่อาร์ตนะครับผมแต่เมื่อวานนี้จริงๆอันนี้เมื่อคืนนี้พี่อาร์ตนี่
ครับ
ไม่ได้มารายการเลยนะจริงๆอะ
เอาทำไมไปไหนอะ
เมื่อคืนหนักเกิน
ฮะ
เมื่อคืนนี้หนักเกินครับผม
ทำไมหนักฮะ
ออกกำลังกายนี่ครับผมมาเลย
えええええええ。
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
ออก เอา
ฉันมาทำอะไรที่นี่
นี่ผมเตรียมมาจากบ้านเลยนะ
มึงอันนี้พูดตรงนะไอ้ที่มึงเตรียมมาไอ้ที่มึงทำมาแย่หมดเลย
เจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้
มึง
โอ้
รอ
มึงมึงรอประกาศพรุ่งนี้เลยไปไปไปคือเมื่อกี้มันเกือบร้อยแล้วพอเจอไอ้มุกยกหนักนี่ไปเหลือเจ็ดสิบเลย
ว่างแล้ว
มันดีอยู่แล้ว
ล้อเล่นล้อเล่น
เตรียมมาแป๊กซะงั้นเลยว่ะพี่ผู้ชมครับผม
มันหาตรงแป๊กนี่แหละแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้น้อง
เออ เนี่ยนี่คือเอกลักษณ์มัน
โอ้ยครับผม
โมจิขอให้โชคดีนะ
นะ
ครับผม
รอผลประกาศพรุ่งนี้พร้อมกันนะครับผม
อันนี้คือเอกลักษณ์มันนะ
ได้ครับผม
ใช่
ขนาดแป๊กมันยังหาเหมือนเอกลักษณ์มัน
เออ
โอ้เอกลักษณ์ไหมท่านผู้ชมนี่คอมเมนต์คอมเมนต์เลยครับติดตามช่อง
เว้ย
JOJIYA ทีวีด้วยเด้อครับผม นะครับผมอันนี้
ครับกดสองทีนะน้องๆทุกคน
ไอ้อยากกดทีเดียวดิ
ไม่ไม่ทีเดียว
อ๋อโอเค
กดทีเดียวดิ
กดทีเดียวคือ report ทีเดียว
ครับผม ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากโชคดีมากฮะน้องโมจิโชคดีโชคดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เองนะครับผมสวัสดีครับผม
ผมว่าแล้วคุณต้องเปิดอะไรแบบนี้นะคือเนี่ยสร้างหลายตำนานมาก
ครับผม
เล่าให้ฟังก่อนเพราะเราน่าจะไม่รู้ตัว ตอนแรกเนี่ยโค้ชเขาแนะนำใช่ไหมบอกว่าโมจิโมจิ ช่องแชทบอกผ่านครับผ่านครับอืมพอเห็นหน้าปุ๊บก็กลับลำกันไม่ทันนะ
เอากำลังไม่ได้เลยเหรอเอาอย่างนั้นเลยนะครับพี่น้อง
เอาว่าถามหน่อยให้นิยามหน่อยว่าสไตล์การพากย์ของเราเนี่ยจะนิยามสไตล์การพากย์ตัวเองว่ายังไงคะ
เอามันเอาฮาครับผมเน้นอย่างนั้นเลยครับความถูกต้องอย่างที่ว่าต้องไปปรับเปลี่ยนด้วยนะครับผมที่พี่พี่เขาบอกว่าแบบเออต้องเป็นทางการขึ้นนิดนึงนะครับผมแต่สไตล์ผมเป็นอย่างนั้นเลยครับผมเน้นฮาเน้นมันเอามันคนดูมันไว้ก่อนเรื่องอื่นว่าสนไม่สนนะประมาณนั้นครับตอนแรก <laughs> นะครับผมประมาณนั้นเลยครับผมพี่
โอเคค่ะ ตอนนี้มีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ว่าเราจะติดหนึ่งในสิบสองค่ะ
โอ้ยตอนแรกอะตอนที่ยังไม่เล่นมุกสุดท้ายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่พอเล่นมุกนี้มันจะเหลือสักสิบแล้วนะครับผมตอนนี้
โอ้โหลดเก้าสิบเลยนะ
ลดแล้วสิบเลย
ทีหลังเก็บไว้นะมุกอะเก็บไว้ในใจ
ทีหลังเก็บไว้ไม่เล่นแล้วครับผมตอนนี้รู้แล้วไงครับผมว่าเล่นยังไงให้ถูกทางนะครับผมตอนนี้
อ่ะโอเคมาเออส่งท้ายหน่อยสรุปคนใต้คนอีสานคะยืนยันมองกล้อง
คนอีสานครับผมแต่มักผีบูมครับมักผีบูมครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะ ขอให้โชคดีนะ
ครับผม
อ่าติดตามผลได้วันพรุ่งนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
พอดีกระสุนไม่มีลูกตาพูดจาระวังหน่อย